ไอ้เจเป็นเจ้าของร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ท้ายซอย ใครๆก็รู้จักมันในชื่อ เจ้านายสุดโหด ด่าลูกน้องเหมือนคนไม่มีหัวใจ
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นโว้ย
ลูกน้องเจ็บป่วย มันยังบ่น
ตายไหม ถ้ายังไม่ตายก็ลุกมาทำงาน ไปไปไปทำงาน
มันเจ้าชู้ หื่น บ้ากาม เจอสาวที่ไหนก็ยิงมุกหยอด บางคนถึงขั้นต้องหลบไม่อยากเจอมันอีก ที่เลวสุดๆคือ ไอ้เจมันติดการพนันบอล แทงทุกคืน ดูบอลทุกลีก แรกๆได้กำไรมันยิ่งเหลิง ซื้อรถป้ายแดง แต่ก็ยังขี้เหนียวเหมือนเดิม ไม่ขึ้นเงินเดือนลูกน้องสักบาท แล้ววันหนึ่ง บอลพลิกหลายแมตช์ ไอ้เจติดหนี้โต๊ะบอลเป็นแสน โต๊ะส่งคนมาทวงถึงหน้าร้าน มันไม่มีจ่าย โดนตบโดนซัด ของในร้านก็โดนยึด ลูกน้องก็ลาออก ไม่มีใครช่วยเหลือ สาวๆที่เคยตามก็หนีหมด เอกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องย้ายไปทำงานรับจ้างในตลาด ไม่มีใครเคารพ ไม่มีใครกลัว มีแต่คนสมน้ำหน้าว่า สมแล้วเว้ย เล่นของต่ำ โดนของแรง คนจะอยู่ได้ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่น อย่าเอาเปรียบใคร อย่าหวังรวยทางลัด กรรมมันไม่เข้าใครออกใคร พอถึงเวลามันตามทวงคืนหมดทุกบาททุกคำ